น้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมพยัคฆ์สุรินทร์ เจพีพาวเวอร์ ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา 2-3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อม
ก็มีชาติพยัคฆ์วุฒิไกรแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ 20 ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
62 63 ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอไข่มุกขาวนะไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็พี่เขาเป็นมวยเข่าครับ
วันนี้ไม่เจอไข่มุกขาววางเกมวางแผนไงดี
ก็รอไปชมบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
วันลุมพินีครับ
ไปต่อยวันมา3 ยกเนาะเป็นไงบ้าง
ก็ชนะ 1แพ้ 1ครับ
แล้วล่าสุดที่ต่อยที่นั่นอ่ะเป็นชนะหรือแพ้
แพ้ครับ
อ๋อแพ้อันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นเวท 125ครับ
125แต่วันนี้ต่อย5 ยก127และอย่าง5 ยกก่อนไปวันเราต่อยไว้ที่5 ยกอ่ะ
5 ยกต่อยไว้ที่ สุราษฎร์ครับ
อันนั้นช่างต่อยเหมือนกัน
ครับ
เวทเท่าไหร่
127ครับ
127เป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
ชนะไก่ทองครับ
อ๋อชนะแล้วก็ไปต่อยวันแต่วันนี้กลับมา5
ครับ
ยกเหมือนเดิม
ครับ
วันนี้ต่อย127เนาะ ใช่ไหม เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
0.2ครับ
อ๋อยืดเส้นยืดสายนิดเดียวร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ก็ 100% แล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็ 70-80
คนจังหวัด
ไฟครับ สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชิญชวนแฟนคลับชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเย็นนี้พยัคฆ์สุรินทร์เต็มที่ครับผม
วันนี้พร้อม อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ